ที่นี่จุดสูงสุดของแดนสยามบ๊ายบายดอยอินทนนท์ ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ วันนี้อากาศอยู่ที่ตอนนี้เวลา 4 โมง 19.5 องศา วันนี้หน้าอุทยานนะคะเขาเปิดให้กางเต็นท์เพราะนักท่องเที่ยวเยอะวันนี้วันที่ 30 ธันวานักท่องเที่ยวเยอะ ก็เลยเปิดลานหน้าสนามหญ้าให้กางกันเยอะแยะเลย แต่ส่วนของเราอ่ะ เราจะไปกางที่ตรงต้นสนตรงนั้นที่เป็นแหล่งกางเต็นท์อยู่แล้วอ่ะฮะ ตรงนี้ก็น่ากางนะจริงๆแล้วแต่ว่าอยากกางตรงต้นสนมากกว่า ดูเป็นไฮไลท์ดี ตรงนี้หน้าอุทยานเขาก็จะแบ่งเป็นโซนกั้นให้เป็นเต็นท์เต็นท์เต็นท์หนึ่งน่าจะเต็นท์ใหญ่ลงได้อยู่นะคะ แต่อันนั้นรู้สึกจะค่อมเต็นท์ไปหน่อย อ๋อจะ
ก็จะแบ่งเป็นล็อกแหละนะ
อ่าฮะ
ล็อกประมาณ3 คูณ 4 เมตร
อันนี้ได้เป็น100เต็นท์เลยนะเนี่ย
ช่วงวันธรรมดาเขาไม่ได้ให้กางนะตรงเนี้ย แต่ชอบของกินมาขายกันเยอะเลยอ่ะ
เนาะโอ้ ลุงงี้มากางตรงนี้
ไม่เราเดินเล่นนี่เราค่อยกลับไปนอนนู่นก็ได้
อีกแล้วเอาอีกแล้วหมูจุ่มชอบตรงนี้หมูจุ่มนั่นแหละ
นี่สิ
ลำไย
เจอยังของกิน คือเขาก็รองรับที่พวกนักท่องเที่ยวที่จะมาขึ้นดอยอินทนนท์นั่นแหละ ถ้าเอาจริงๆข้างในถ้ากลางไม่มีตรงเนี้ยก็น่าจะไม่พอ ใช่ไหม ที่รัก
ใช่
มันก็น่าจะไม่พอก็คือรองรับช่วงปีใหม่
พรุ่ง อ่าฮะ พรุ่งนี้ขึ้นดอยกันอ่ะคงจะเกาะกันไป
น่าจะเยอะ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวใหม่ เอาชีสราดชีสก่อนค่ะ
ร้านค้ารอบเลย
ผัดไทย
อะไรข้าวซอย
อืม
ข้าวซอยไหม
น้ำเงี้ยวข้าวซอยไหมคะยำก็มีนะคะ
เฮ้ยข้าวซอยเธอได้เนี่ย
จะดูค่ะ <laughs> อันนี้อ่ะ
นะคะ อันนี้น้ำเงี้ยว
หาของกินกลับไปที่เต็นท์
อ่าฮะน้ำเงี้ยวเป็นหมูสับใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ขอดูหน่อย หนูเอาน้ำเงี้ยว
โอ้ เอาด้วยเอาสองอย่างเลย
แต่ไม่ เอาขนมจีนนะ
ก็ต้องเอาเธอไปปั่น
อ๋อโอเคไม่ของเขาไม่เอาโอเค เคี้ยวไม่ได้
เอาใส่ถ้วยหรือว่าใส่ถุงคะ
ใส่ถุง ขอถ้วยกลับด้วยนะ
มาเหนือไม่กินข้าวซอยน้ำเงี้ยวก็เหมือนไม่ได้มา
เดี๋ยวมาไม่ถึงเดี๋ยวมาไม่ถึง
อันนี้กี่วันครับลาน
ถึงวันที่ 4ตุนถามมาแล้ว
กิจกรรม เริ่ม
เริ่ม28
เริ่มวันที่
วันที่ 28ถึงวันที่4
ได้ใช่ค่ะ
ก็คือเปิดลาน ด้านหน้าอุทยาน
คนเยอะอ่ะ
ค่ะปกติเขาจะ
ปกติจะไม่ได้ให้กลางเนาะเป็นแค่ลานเฉย
ใช่ค่ะ
คนเยอะอ่ะช่วงเนี้ย
ๆคนเดียว
อันนั้นเป็น
วิ่งขายถึงกี่โมงคะพี่
อ่าเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
ถ้าเป็นสิ้นปีนะคะ
อ๋อ อ๋อเออดูงิ้วกลางนี้ก็ดีเนาะ
ค่ะ
ทุกคืนดิกินได้ตลอดเลย
อืม ก็ไม่รู้อ่ะรื้อไปรื้อล่ะ
เหนื่อยนะ
<laughs>
พอจะกลางเสร็จ
เหนื่อยเนาะ
พอจะยืนดูเธอกลางเนี่ย
ใช่เนี่ย
ทำเหมือนกันเลย ตอนนี้กับข้าวเรา พอแล้ว เสบียงเราเพียบเลย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ลานสวนสน ได้กลางแล
กลาง้แล้ว
ว นึกว่าจะอด
โอ้ยเหนื่อย เป็นไงบ้างได้กลางนะวันนี้
ได้กลางได้แล้ว ลุย
เนี่ย พอดี
ถึงแล้วลานกลางเต็นท์อชดอยอินทนนท์ ตอนนี้เรากำลังเลือกจุดกลางกันอยู่ อยากได้ใกล้ห้องน้ำ นี้ระวังกิ่งไม้หล่น
ก็ต้องระวังกิ่งไม้
ลานซีอันนั้นโซน A เขามี
เต็นท์ของอุทยาน
เต็นท์ของอุทยานด้วยนะจริงๆก็อยากได้อยู่นะขี้เกียจเก็บ <laughs> แต่ไหนๆก็เอามาเองแหละ ลานเขาก็จะเป็นเขาก็จะเท
เยอะมาก
ส่วนใหญ่เขาจะเขียนระวังกิ่งไม้นะต้นสนมันเยอะ ทางเรียกตรงนี้ก็ได้
แต่อยากได้อันดับแรกเนี่ยอยากได้แบบที่เรียบๆก่อนอ่ะเพราะว่า เมื่อคืนนอนปางอุ๋งแบบปวดหลังมาก
ขึ้นก่อน
คืนก่อน ตรงนั้นน่าจะเป็นแบบเขาให้เต็นท์พวกอุทยานนะ
อืม
นี่ไงแถวนี้เรียบไหม
อืมแล้วมันต่างกับจุดนั้นตรงไหนอะจุดนั้นแหละ
ได้
ดีแล้ว
นี่ก็ได้ ไม่กลัวว่าเดี๋ยวรถเข้ารถออกเสียงดังอะไรเงี้ย
กลัวเขาถอยมาแล้ว
เออถอยมา <laughs> ถอยมาทับ
ระวังรถ กลางตรงนี้แหละที่มันเรียบ นอนจะได้ไม่ไหล
ตรงนี้นะนี่โซนอะไร
โซนซีไหม
โอเคงั้นเราเอาตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ
ได้
Okay.
หนาวมากเลย สงสัยวันนี้ bye bye กับน้ำอีกแล้ว
คืนนี้ไม่อาบน้ำนะบอกเลย ต้องอาศัย กระดาษเปียกอีกแล้ว โอเคก็ประมาณนี้ก่อน
โอเคไปที่
ชุดแรกประมาณนี้ก่อน วันนี้ที่ที่เราได้ดีมากนะมันไม่เทนะ ไม่เอียง นอนสบาย
อยู่ตรงทางเข้าด้วย
ไม่ไหล แต่ว่า อาจจะได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งหน่อย เพราะว่ามันไม่ลึกจากปากทางอุทยานเท่าไหร่
เนาะ
เอาแขวน ก็ต้องลดนี้ไปหน่อย
พอเหรอ
ดีไหม ประมาณนี้นะ เฮ้ยพอดีละตรงนี้นอนนี่ เปิดลูกหนูเปิดลูก
ถึงแล้วเนี่ย
ไม่วางให้แน่นะไม่หล่นนะได้นะโอเค ยังไม่ตรงแล้วมาถ่ายตรงนี้หน่อย
เราไปเดินดูรอบๆอุทยานกัน เขามีอะไรขายบ้าง ข้างนอกคือน่าดูเลยไป อันนี้ค่ากลางคนละ 30 บาท ค่ารถไม่เสียก็คือ 60 บาท อากาศหนาวทั้งวันเลย ตอนนี้ประมาณ นี่จะเป็นหวัดแล้วเนี่ย 19 องศา
อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางด้านหน้าอุทยานจุดกลางเต็นท์เนาะ
จุดกางเต็นท์
แล้วก็ จะไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง
ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดกางเต็นท์สวนสนเนาะ
เออ จุดกลางเต็นท์สวนสนจะไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง แล้วก็ไม่รู้คืนนี้จะได้กินหมูกระทะไหม คิดว่าไง
คิดว่าเคี้ยวไม่ไหว หน้ายังตึงอยู่ <laughs>
ไม่ใช่ คิดว่าเขาไปขายเขาไปส่ง
ตรงเนี้ยหน้าลานกางเต็นท์ของดอยอินทนนท์ก็จะมีของขาย ก็เหมือน2 ปีที่เรามาเนาะ
เฮ้ยไก่ย่างน่ากินอ่ะ
นี่มีปลา
อืม
เผา
สนใจไหมล่ะ
ต้องมานะสนใจ
ปลาเผาไก่ย่างมีนะคะไก่อบน้ำผึ้งอะค่ะ
โอเคปลาเผา
สั่งไว้ก่อนไหม
นั่งทานข้างในได้นะคะหรือใส่กล่องไปทานที่เต็นท์
อ๋อเดี๋ยวไปทางที่เต็นท์
ได้ค่ะ
มีปลาอะไรอีกอะ
มีแต่ปลาทับทิมค่ะ
แต่ปลาทับทิมโอเคราคาล่ะคะ
ชุดละ200ค่ะ
มันมีอะไรบ้าง
ก็มีผัก
อ๋อ
มีผักมีน้ำจิ้มมีกล่องรวมให้ค่ะ
เอา ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งเนาะ
อ่ะฮะ ได้หมดทุกตัวเลยยังอะคะ
ค่ะ
จะได้เลือก
อืม
เอาเลยค่ะเลือกเลยเลยค่ะ
ตัวนี้ก็ได้ได้หรือยัง
ตัวนี้นะ ตัวนี้ต้องกลับด้าน
อ่ะฮะ
อันนี้คืออะไรฮะ
หางหมูอะย่างแล้ว
อุ้ยให้เยอะจังพี่ไม่นิดเดียว
นี่มันไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะหรอกอยากกินอ่ะ
ชิมให้พี่เขาหน่อยอันนี้หน้าเดี๋ยวโฆษณาหน้าร้าน
หน้าอช
หน้าอช
มาอุดหนุนกันได้นะคะ
ดอยอินทนนท์นะครับ มีทุกอย่าง เครื่องดื่มก็มี อันนี้พี่ก็ให้
มันอร่อยตรง
หางหมูชิม อันนี้เหมือนมีใครแท้แล้วยังพี่
นี่ไปทำหมูกรอบ
ผมอำชิมนะ อร่อยครับ
โอเค
ร้านนี้นะหน้าอชดอยอินทนนท์นะมาอุดหนุนนะใครมาต้องอุดหนุนนะ
วันนี้คนคึกคักมากเลย
คนเยอะมากนะ
นะฮะโอเคเลยอ่ะชอบแบบคึกคักคนเยอะๆไม่เหงาดิ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายที่ยึดชอบความสงบเนี่ย ถ้าไม่เทศกาลดอยอินทนนท์ก็คนไม่เยอะ เพราะว่าพี่ที่ร้านค้าเขาบอกว่าก็คนไม่เยอะก็
เขาขายแต่หน้าหนาวแล้วด้วย
ใช่ ร้านค้าสวัสดิการของ
อ่าฮะตรงนี้สั่งหมูกระทะได้ อยู่
อุทยาน
ใช่ ช่วยอุดหนุนเนาะ
หมูกระทะให้สั่งอุดหนุนได้
นี่เต็นท์เราถึงแล้ว ต้นสนก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะร่มแต่ว่า
เลอะ
กิ่งไม้เลอะ ต้องคุมให้ดีหน่อย โอเค ยังไงอาหารการกินของเราวันนี้
ตอนนี้แกะมาหลายอย่างแล้วฮะถึงขั้นตอนแกะแหนมละ นี่แหนมได้มา หน้าอุทยาน
เหลือปลาของเขาอะ
ปลาน่าจะ แกะสุดท้าย มีแต่เมนูซื้อนะไม่มีเมนูทำนะ นี่แหนม แค่นี้ แล้วก็ท้าย ปลา
ของมันจะเยอะเกินไปละ โอ้ยเดี๋ยวไว้อุ่นเนาะเปิดแก๊ส ได้คิวแล้วขึ้น เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานคิวที่127คนเป็นล้าน ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายป้ายต่อไปกันไม่ไหวแล้ว โอ
ข้างล่างไปไหวไหมคะ
้
โอ
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวห้นูอยู่ตรงนี้รอแล้วก็
โอเค ป้าสั่งก่อน
สวย